สวัสดีครับพวกเรา Last Forever Studio กับรายการ OneOkBoX และของเล่นที่จะมา Unbox and Review กันในคลิปนี้ นั่นก็คือ SDW Hero NOBUNAGA GUNDAM EPYON Dark Mask Ver ก็เป็นตัวที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับของลาย SD Gundam World Hero ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าตัว NOBUNAGA GUNDAM EPYON เนี่ยได้ทำออกมาในก่อนหน้านี้แล้วเนาะซึ่งทางช่องเราเนี่ยก็ได้ทำคลิป Unbox and Review ไปแล้วด้วยเหมือนกัน แต่เนี้ยกลับมาในตัวที่ สิบเอ็ด เนี่ยเจ้า NOBUNAGA GUNDAM EPYON เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนสีสันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสีของชุดเกราะหรือตัวอาวุธพาสใสต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนเป็นสีโทนออกแนวม่วงเข้ม หรือออกแนวดำสีดำดูโทน dark dark มากขึ้นเนาะก็ตามชื่อคอนเซปต์ของ Dark Mask Ver เนาะ โอเคครับ นั่นก่อนที่เราจะมา Unbox and Review กันนั้น ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Last Forever Studio ของเราด้วยนะครับ โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเรามา Unbox and Review กับเจ้า SDW Hero NOBUNAGA GUNDAM EPYON Dark Mask Ver กัน ไป ก็ unbox กันเสร็จเรียบร้อยครับกับ NOBUNAGA GUNDAM EPYON DARK MASK Ver ก็ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าเหมือนโนบุนากะทุกอย่างทุกทุกประการไม่มีข้ออะไรที่ แปลกใหม่หรือเป็นดีไซน์ใหม่เลยก็คือเป็นดีไซน์ยกกับโนบุนากะออกมาเลย แค่เปลี่ยนสีของพลาสติกเนาะก็คือตัวของโนบุนากะก็ตามตามภาพที่เห็นเลยก็จะเป็นออกแนวโทนสีดำสีกลมแล้วก็สีทองตัดกันแค่นี้แล้วก็มีแดงตัดตรงที่ปากนิดหน่อย ก็จะเป็นออกแนว dark dark เนาะตามชื่อของมันคือ Dark Mask Ver ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของชิ้นใสที่เป็นท่าไม้ตาย part เสริมเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสีโทนแบบ น้ำเงินน้ำเงินอมม่วงเนาะก็จะดูแบบ dark dark ขึ้นมาหน่อยซึ่งจะแตกต่างของโนบุนากะดั้งเดิมที่เขาจะเป็น part ใสจะเป็นสีแดงแล้วตัวของโนบุนากะเองก็จะเป็นสีออก ขาวๆมีตัดทองแล้วก็สีเลือดหมูเนาะก็จะเป็นคนละโทนออกไปเลย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับใครที่อยากจะ ทำสีโนบุนากะแล้วแต่ ไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีความพร้อมในการทำสีแต่อยากได้โนบุนากะสีดำหรือสีโทน dark dark ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถซื้อไปแล้วก็ ประกอบดิบแปะติ๊กเกอร์ตัดเส้นนิดหน่อยก็โอเคแล้วก็จบไม่ต้องทำสีส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นข้อพิจารณาที่อยากให้พิจารณากันก็คือจะเป็นเรื่องของมือที่ให้มาอาจจะไม่เหมือนกันเนาะของโนบุนากะปกติเนี่ยเขาจะมี มือทั้งหมดสาม สามข้างก็จะมีมือคู่หนึ่งปกติแล้วก็จะมีมืออีกข้างหนึ่งที่เป็นมืองุ้มลงมาอย่างเงี้ยไว้ไว้ไว้เหมือนตอนฟันดาบเนาะ หรือตอนชักดาบจากฝักเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม สามมือ แต่ส่วนของโนบุนากะ Dark Mask Ver เนี่ยจะมีแค่คู่เดียวเลยตามที่ติดอยู่ที่ตัวเขาเลย ก็จะไม่มีไอตัวมือที่หักลงมาอย่างนี้ให้ ก็เป็นข้อพิจารณาเฉยๆเนาะสำหรับใครที่จะซื้อก็ แต่ก็ไม่น่าใช่สาระสำคัญอะไรมากมายเนาะสำหรับตรงข้อมือตรงนั้น โอเคครับแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิป UnBox-ReViEW แบบนี้ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Last Forever Studio ของเราด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์น่าติชมเนี่ยสามารถพิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์คุยกันต่อกันได้ที่ของเพจ Facebook ของเรา เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้ให้เลย จะมาอัปเดตข่าวสารหรือพูดคุยเกี่ยวของเล่นต่างๆ หรือวิธีการ ทำสีหรือเทคนิคอะไรต่างๆ ที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับ แล้วสำหรับคลิป OneOkBoX คลิปต่อไปเราจะมา Unbox and Review ของเล่นอะไรกันนั้น เจอกัน